สวัสดีครับ ผมนายตะวันบุญคองรหัส ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ วันนี้จะมาสัมภาษณ์การใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุข และทำงานยังไงให้มีความสุขนะครับ วันนี้อยู่กับคุณพี่วนัชพรนะครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่วนัชพรใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุขเหรอครับ
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะก็คือ เวลาพักผ่อนก็จะเป็นการอ่านนิยายดูหนังฟังเพลงค่ะแล้วก็กินของที่ชอบทำอะไรกับสิ่งที่เราชอบค่ะ ถือว่าเป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งค่ะ
สำหรับการทำงานนะครับ การทำงานยังไงให้มีความสุขครับ
ค่ะการทำงานยังไงให้มีความสุขนะคะสำหรับดิฉันก็คือ ตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จค่ะถึงแม้ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบแต่ว่าเราก็ต้องทำมันให้เสร็จค่ะ ทำด้วยใจรักค่ะ
มีคติประจำใจไหมครับ
มีค่ะสำหรับดิฉันคือคติประจำใจก็คือทำตอนนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ครับ วันนี้ขอผมนายตะวันบุญคองรหัส ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ